คุณผู้ชมครับติดตามเรื่องราวของแม่ปุ้ย TPN กันหน่อยครับล่าสุดเนี่ยนะฮะถ้าใครติดตามเวทีนี้มาของแม่ปุ้ยเนี่ยนะคุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่ามีประเด็นดราม่าเรื่องของการจ่ายเงินรางวัลของซูรินั่นเองนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้ทีมซูริเนี่ยก็ออกมาฟาดฟันอย่างดุเดือดเลยครับคุณผู้ชมจนมันเกิดดราม่าเกิดขึ้นจากการสัมภาษณ์ของซูรินะฮะเรื่องจดหมายที่ได้รับจากทาง TPN เนี่ยว่าจดหมายที่ได้รับนั้นนะครับคุณผู้ชมกับสิ่งที่เขาแถลงเนี่ยมันหนังคนละม้วนกันนั่นเองนะสำหรับหนูเนี่ยหนังมันมีแค่ม้วนเดียวนั่นเองครับและยังได้มีการตอบคำถามถึงเรื่องประเด็นที่ทาง TPN เนี่ยออกมาชี้แจงถึงประเด็นการจ่ายเงินรางวัลว่านะฮะได้ส่งหนังสือให้ทางซูริเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะฮะไปรับเงินรางวัลถึง2ครั้งด้วยกันแต่ทางซูริเนี่ยไม่ได้มีการเข้าไปรับเขาได้ส่งจดหมายมานะว่าให้กลับเข้าไปรับเงินแต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขที่ยังลิงก์กับสัญญาเดิมอยู่นั่นเองครับเนื้อหาหลายอย่างนะมันออกมาแล้วรู้สึกว่าเจตนาเนี่ยมันยังไงนะครับคุณผู้ชมแล้วเราเนี่ยก็แค่รู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึกปลอดภัยกับการที่กลับเข้าไปอยู่ในสัญญาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางสื่อเองก็ได้มีการถามซูริต่อด้วยบอกว่าแต่อีกทางเนี่ยเขาได้ยืนยันว่าไม่มีข้อไหนที่บอกว่าเราเนี่ยต้องกลับเข้าไปอยู่ในสัญญาทางซูริเนี่ยก็ได้ตอบไปบอกว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยทำไมเขาไม่โอนเงินมาล่ะคะเนี่ยทำไมต้องเรียกเข้าไปรับเงินนะครับคุณผู้ชมคือหนูเนี่ยมีหลักฐานทุกอย่างเรามีสัญญาที่เราได้รับมานะครับมีจดหมายแรกด้วยนะครับจดหมายที่2ก็มีนะครับคุณผู้ชมเราเนี่ยมีทุกอย่างที่มันชัดเจนก็มีพยานอีกเยอะแยะมากมายนะครับอย่างที่บอกเนี่ยก็ให้เรื่องนี้เนี่ยมันจบด้วยดีความจริงมันก็คือความจริงนะครับคุณผู้ชมสิ่งที่ออกมาตามสื่อมันค่อนข้างบิดเบือนไปนะครับมันไม่สบายใจเราเองก็ไม่เคยอยากจะสร้างปัญหานั่นเองครับล่าสุดเนี่ยครับคุณผู้ชมสื่อเองก็ได้มีการไปถามแม่ปุ้ยแล้วฮะถึงประเด็นดังกล่าวนี้ในงาน final ของนางสาวไทยนั่นเองนะฮะเราลองไปฟังเสียงแม่ปุ้ยกันหน่อยนะฮะจากการที่ล่อนหนังสือล่อนจดหมายออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะเรื่องราวของการที่ไม่ได้ให้เงินรางวัลซูริเพราะว่าอะไรยังไงเอาไปฟังเสียงแม่ปุ้ยกันหน่อยครับ
ก็อันนี้ขออนุญาตไม่ตอบนะคะ
ออกประกาศ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ฝ่ายกฎหมายเขาจะคุยกันค่ะ ก็ตามที่ได้ออกจดหมายไป ได้มีการแถลงไปจากฝ่ายกฎหมายค่ะ
แต่แม่ก็ได้ฟังจากที่เขาสัมภาษณ์
ไม่ได้ฟังเลยค่ะ เพราะว่า2 วันนี้ยุ่งมาก คือเวลาของนางสาวไทยเนี่ยมันกระชั้นแล้วมันมีเรื่องต้องแก้ไขเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ production หลายอย่างค่ะ
อืม
แต่จริงๆน้องก็น่ารักนะคะ เราก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรกับน้อง เราไม่เคยบอกว่าน้องไม่ดีหรืออะไรไม่เลย เราก็ไม่รู้ว่าก็ให้ฝ่ายกฎหมายเขาคุยกัน ทุกอย่างเนี่ยบางทีคนที่วิพากษ์วิจารณ์กับ คนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์จริงๆ มันก็คนละอย่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ไม่งั้นย้อนกลับไปตอนทำงานกับน้องเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะคะ
ย้อนกลับไปตอนทำงานกับน้อง
แม่ปุ้ยไม่เคยได้สัมผัสเลยค่ะ เพราะน้องไม่เคยได้เข้ามาหาแม่ปุ้ยนะคะ แต่ก็ ดูด้วยกันก็เป็นคนน่ารักไม่ได้มีประเด็นอะไรนะคะ ก็ฝากพวกเราติดตามนางสาวไทยเนาะวันนี้เป็นวันของนางสาวไทย
แม่ขออนุญาตแม่กลัวคนจะงงไหมครับว่าที่จดหมายออกมากับสิ่งที่น้องตอบมันคนละเรื่องสวนทาง
ก็มันก็เป็นธรรมดาค่ะ เวลาคนสองคนสองฝ่ายนะคะ ก็อันนั้นก็ ไม่งั้นมันจะไม่มีคำว่าเข้าใจผิดหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่านี้ก็แล้วแต่นะคะ
แต่แม่คิดว่ามันแค่เป็นการเข้าใจผิดคลาดเคลื่อน
ไม่ทราบค่ะอันนี้ไม่ทราบจริงเพราะแม่ปุ้ยไม่เคยได้ลงมาสัมผัส ก็จะมีแผนกที่เขาดูแลเนาะมีแผนกที่ดูแลมีแผนกที่เขาติดต่อประสานงานกันค่ะ
เหมือนเขาบอกว่าทำไมจะต้องให้เข้าไปคุยในเมื่อทุกวันนี้มันโอนเงินได้แล้วก็เลยแบบไม่ทราบว่าระบบบริษัทมันเป็นยังไง
อ๋อการโอนเงินก็น้องๆทุกคนเขาก็ได้กันหมดนะคะแต่บางทีมันอาจจะมีเงื่อนไขอะไรที่ต้องมาทำความเข้าใจกันว่าอันนี้ทำไปหรือยังนั้นทำไปหรือยังอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่รู้ค่ะ
แต่ว่าตามจดหมายที่ออกมาคือ ถ้ารับเงินก็ต้องอยู่ในสัญญาต่ออันนี้ตามกฎใช่ไหมครับ
ในจดหมายไหนคะเคยเห็นจดหมายแล้วเหรอคะ
ที่แถลงที่ออกมาที่บอกว่า
ไม่ทราบ
ที่โอปอลบอกว่าถ้ารับเงินแล้ว
จะต้องกลับไปอยู่ในสัญญา3 ปี
ก็ต้องอยู่ในสัญญา
ไม่มีนี่คะก็ทนายรู้สึกเอกสารที่ออกจาก TPN เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นเนี่ย
ทาง TPN ก็คือเตรียมเช็คไว้ให้น้องแล้ว
ก็จริงๆเท่าที่ทราบนะคะว่าแล้วเตรียมเช็คไว้ก็หลายเดือนแล้วค่ะสองเดือน3 เดือนมาแหละ
แล้วถ้าวันนี้น้องจะเข้ามาเอาทางเรา
ต้องติดต่อบริษัทนะคะไม่ใช่แม่ปุ้ยไม่ได้มีหน้าที่มาตอบว่าเข้ามาเอาหรือไม่เข้ามาเอานะคะ ทุกบริษัทเขาก็มีแผนกของเขามีขั้นตอนของเขาแล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะก็ต้องให้ ฝ่ายกฎหมายเขาคุยกันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ นะคะ จริงๆมันไม่มีอะไรแม่ปุ้ยมองว่าบางทีคนที่เอาไปปั่นหรือเอาไปเขียนให้มันมีเรื่องให้ได้มันก็มีเพราะจริงๆแล้วก็คิดว่า ถามว่าเราไม่เคยบอกว่าเขาไม่ดีหรืออะไรไม่ใช่เลยนะคะก็ลองคุยกันดูเอาเอง
เรื่องฝ่ายกฎหมายนี่คือแค่คุยกันอย่างเดียวใช่ไหมครับไม่ได้มีการถึงแบบ
ค่ะ ไม่ทราบค่ะเพราะแม่ปุ้ยไม่ได้ไปยุ่งในส่วนนั้นเพราะว่า7เวทีที่อยู่ในมือตอนนี้นะคะเสร็จนางสาวไทยก็จะบินไปอินเดียเสร็จจากอินเดียกลับมาก็ต้องเตรียม Mr. and Miss Global Thailand นะคะก็แค่งานที่มีอยู่ในมือตอนนี้มันก็ดูเราคิดว่าเราโฟกัสกับเรื่องงานของเราแล้วก็เราไม่เคยไปบอกว่าใครไม่ดีอย่างงู้นไม่ดีอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ